อาชีพอะไรที่แบบจะทำให้คุณรวย อาชีพอะไรที่มันมีเงินมากๆใช่ป่ะแบบได้เงินเดือนสูงๆ คุณอาจจะคิดว่าแบบด็อกเตอร์ใช่ไหมหมอ lawyer ทนาย วิศวกรนะครับ เภสัช หรือว่า ฟรีแลนซ์อย่างงี้ใช่ไหมผมจะบอกว่า ใช่แล้วก็ไม่ใช่ คือถ้าถามว่าด็อกเตอร์ได้เงินเยอะไหม40,000อย่างเงี้ย30,000 50,000ผมไม่รู้อะว่าเขาได้เท่าไหร่แต่มันก็ประมาณนี้แหละประมาณ30,000ขึ้นก็ได้นะครับต่อเดือนหรือถ้าคุณเป็นหมอไปอยู่ต่างประเทศคุณได้เงินเดือนแบบสัก200,000สมมุตินะ200,000แล้วคุณส่งเงินมาให้ที่ไทยเงี้ยก็เยอะไหมก็เยอะนะได้เงินเดือน200,000แต่ทีนี้ผมจะบอกนะว่าระหว่างหมอฟรีแลนซ์วิศวกร engineer แบบ tech guy อะพวกที่แบบ คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยทำโค้ดเขียนโค้ดอะ พวกเนี้ย ได้น้อยมากถ้าเทียบกับสิ่งหนึ่งก็คือการทำธุรกิจ นะครับ ยังไงคุณอาจจะแบบโอเคเงินเดือน30,000 40,000อาจจะดูเยอะสำหรับคุณใช่เปล่าแต่คนที่ทำธุรกิจอะมันไม่ใช่30,000 4 30,000 40,000นะเว้ยถ้าสมมุติว่ามันมีหลายสเกลอยู่แล้วนะธุรกิจตั้งแต่แบบ คนที่เป็นนายตัวเองจนถึงธุรกิจที่แบบว่า คนที่เขาทำธุรกิจมา20ปีแล้วขายเข้าสู่ตลาดหุ้นอย่างเงี้ย มันเริ่มตั้งแต่ เดือนละหมื่นจนถึงเดือนละหมื่นล้านอะคุณ get ใช่เปล่าคุณ get ใช่เปล่าธุรกิจมันสเกลมันใหญ่มากอะ คือคุณคิดดูนะว่าการที่คุณทำอาชีพต่างๆอะคุณแลกอะไรคุณแลกเวลากับการทำงาน get เปล่าคุณแลกเวลา1วัน เพื่อที่จะได้เงินมาหรือคุณแลก เดือนทั้งเดือนเพื่อที่จะได้เงินมาส่วนธุรกิจอะคุณสามารถแบบว่าวันนี้ได้1,000วันที่2ได้4,500วันที่3ได้800วันที่4ได้600วันที่5ได้20,000อย่างเงี้ยคุณ get ใช่เปล่าคือมันมีเขาเรียกว่าปัจจัยหลายอย่างในการที่จะได้เงินแล้วก็การที่คุณ build แบรนด์ขึ้นมาเนี่ยการที่คุณแบบ นะสร้างเขาเรียกว่า โพรไฟล์ของตัวเองอะ ผมนึกคำพูดไม่ออกแต่ anyway พอคุณมีโปรไฟล์ที่ดีนะครับยกตัวอย่าง อย่างเช่น The Rock ใช่เปล่า The Rock เขาเป็น มวยปล้ำนักมวยปล้ำมาก่อนถามว่าเขาได้เงินเยอะไหมตอนนั้นก็ถือว่าได้เยอะนะการแสดงนั่นนี่นั่นเขาทำงานทำเขาเรียกนะถ่ายภาพยนตร์อะเป็น actor อะได้เงินเยอะไหมเขาก็ได้เงินเยอะนะเว้ยแบบสมมุตินะอันนี้ผมสมมุติตัวเลขเฉยๆนะ ทำ WWE ได้ เดือนละ1ล้านสมมุติได้เดือนละ1ล้านทำถ่ายภาพยนตร์ตอนแรกนะได้สักเดือนละ3ล้านอย่างเงี้ยแต่พอ The Rock ทำ ธุรกิจของตัวเองก็คือขาย Tequila แบรนด์ของตัวเขาเองนะครับแบรนด์หายผมจำชื่อไม่ได้เขาได้เงินแบบ20ล้านนี่เนี่ย20ล้าน US อะ20ล้านดอลลาร์ต่อเดือนอะ get เปล่า ไอ้เหี้ยจาก1ล้านกลายเป็น20ล้านดอลลาร์แม่งแบบ คนละเรื่องเลยนะเว้ยแค่คุณสร้างแบรนด์ของตัวเองแล้วก็ทำธุรกิจเองขายของตัวเองอย่างเงี้ย โอเคคุณอาจจะคิดแบบว่า คนขายไก่ย่างไก่ปิ้งเงี้ยเป็นธุรกิจไหมเป็นธุรกิจนะเว้ยแต่ว่า ทีนี้มันปัจจัยหลายอย่างในการทำธุรกิจคือถ้าคุณเรียนรู้ธุรกิจมาหรือว่าผมไม่รู้ว่าถ้าเรียนในมหาลัยธุรกิจมันสอนอะไรไหมแต่ว่า มันคือสเกลมันต่างกันอะสมมติว่าคุณขาย ลูกชิ้นที่หน้าโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนี2คุณจะมีกลุ่มเป้าหมายเท่าไหร่กลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กนักเรียนถ้าคุณขายหน้าโรงเรียนนะอาจจะเป็นพ่อแม่ที่เขามาส่ง ต่างๆนานา คนเดินผ่านแทบไม่ค่อยมีเพราะส่วนใหญ่มันจะมีแต่เด็กนักเรียนใช่ป่ะเด็กนักเรียนในบดินทร์มีเท่าไหร่ 4,000 คนใช่ป่ะสมมติไม่สมมติหรอก 4,000 กว่าคนนี่แหละ แล้วสมมติให้คนเดินผ่านเร่ร่อนสัก 2,000 คนเป็น 6,000 คนคือคุณมีโอกาสเต็มที่นะก็คือขายได้ทั้งหมด 6,000 คน แต่ถ้าเรามองสเกลกลับกันว่าคุณขายลูกชิ้นเหมือนกันแต่ว่าขายในออนไลน์ นะครับขายออนไลน์แล้ว สร้างแบรนด์ตัวเองไม่ได้ขายจาก Delivery หรือเหี้ยก็ได้แบบคุณขายจาก นะหน้าร้านของคุณเองมีคนไปส่งเองนั่นนี่นู่น จากแค่ 6,000 คนอ่ะคุณสเกลไปได้หลายหลายอย่างเลยเว้ยสมมติว่า ร้านคุณอยู่เนี้ยคนสั่งแล้วไปส่งอะไอ้เหี้ยคุณจะบอกว่า มันก็ได้ไม่เยอะอยู่ดีใช่เปล่าเพราะว่าแบบมันจำกัดเรื่องการพื้นที่ต่างๆนานาทีนี้มันจะมีสิ่งหนึ่งก็คือแฟรนไชส์คุณน่าจะรู้จักแฟรนไชส์นั่นแหละถ้าคุณขยายธุรกิจอย่างเงี้ยจาก ร้านขายลูกชิ้นแค่หน้าโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี2เนี่ยเป็นธุรกิจไหมเป็นธุรกิจเว้ยแต่ถามว่ารวยไหมไม่เพราะว่า สเกลมันน้อยคนที่คุณจะขายได้มีแค่ 6,000 คน 6,000 คนก็เยอะแหละแต่ว่า ถ้าเปรียบเทียบกับการที่คุณมีสาขา200สาขาเงี้ยมีที่บดินทร์มีที่นมก.มีที่สบมีที่โรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้โรงเรียนนั้นมีที่หน้าตลาดนี้ตลาดนู้นตลาดนั้นมีในห้างมีในนู่นมีในนี่บุ้มทีนี้จากที่คุณจะได้ขายได้วันละ 6,000 กลายเป็นคุณขายได้วันละ 60,000 คนอะไรประมาณเนี้ยเก็ตเปล่าพอสเกลมันใหญ่ขึ้นมันก็จะรวยมากขึ้นซึ่งแน่นอนครับคนขายไก่ย่างอย่าง หน้าเซเว่น คอนโดผมเนี่ยขายไก่ย่างคุณคิดว่าเขาจะได้เงินเดือนเดือนละ 30,000 40,000 หรือว่า 100,000 ไหมไม่เพราะอะไรคอนโดผมคนก็ค่อนข้างน้อยแล้วก็ คนก็ไม่ได้ซื้อแค่ไก่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับมีร้านอาหารอื่นต่างๆนานานั่นนี่นู่นมันมีหลายปัจจัยมากนะครับฉะนั้น คือถ้าคุณอยากรวยจริงๆนะคุณศึกษาเรื่องการทำธุรกิจ จะส่งผลได้เยอะกว่านะครับเทียบกับการที่เป็นวิศวกรเป็นด็อกเตอร์นะครับนอกจากเรื่องของความรวยในเรื่องของเงินนะคือคุณจะเถียงกับผมก็ได้ว่าแบบโอ๊ยด็อกเตอร์นะสามารถทำเงินได้แบบ2 ล้านเลยนะแบบอยู่ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ย อยากเถียงอะไรก็คือเอาเลยเอาเลยนะครับแต่ anyway นอกจากที่คุณจะรวยเงินแล้วนะครับคุณยังรวยเวลาด้วยคุณสามารถรวยเรื่องสถานที่ได้ด้วยยังไงใช่ไหมสมมุติว่าคุณเป็นหมออะผมเทียบอย่างงี้เลยคนชอบมากพ่อแม่คุณก็ชอบมากให้คุณเป็นหมอเนี่ยเป็นหมอสมมุติว่าเทียบแค่ที่ไทยนะเป็นหมอได้เงินเดือน 40,000 ต่อเดือนสมมุติเลย40,000ต่อเดือนแต่คุณทำงาน 14 ชั่วโมงต่อวันนะครับ บางอาทิตย์ทำงาน 3 วันติดกันนะครับ ถ้าคุณเป็นหมอคุณน่าจะ relate นะ คุณอาจจะเข้าใจ เม้นบอกก็ได้นะครับว่าชีวิตคุณเป็นไงนะครับคุณหมอ คือผม appreciate คุณมากนะเว้ยคุณหมอ การที่แบบคุณจะไปเป็นหมอรักษาคนไข้ต่างๆนานาผมขอบคุณมาก แค่ผมก็รู้สึกสงสารคุณที่รัฐบาลไม่ได้ใส่ใจคุณขนาดนั้นนะครับ ในการให้เงินคุณแค่ 40,000 แลกกับการทำงาน 14 ชั่วโมงต่อวันนะครับ แล้วก็ 7 วันต่อสัปดาห์ <laughs> นะฮะ อันนี้คือหมอนะครับ กับอีกคนนึงคือนักธุรกิจ อาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆ อย่างเช่น ซื้อแฟรนไชส์ก็ได้ ซื้อแฟรนไชส์มันจริงๆไม่ใช่ธุรกิจที่ฉลาดเท่าไหร่ แต่ว่า ก็โอเคอะ อย่างน้อยก็โอเคอะ สมมุติว่าซื้อธุรกิจแมคโดนัลด์อยู่หน้า GC Mall นะครับ แล้ว เขาทำเงินได้แบบเดือนละ 600,000 อะไรเงี้ย ได้เงินเดือนละ 600,000 เงิน อันนี้คือ income นะ อาจจะตัดค่าใช้จ่ายนั่นนี่นู่น ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าต่างๆนานา ค่าพนักงานนั่นนี่นู่นนะครับ อาจจะเหลือพัก 200,000 ครับ หลังจากหักภาษี ไอ้เหี้ย มันคงไม่เหลือน้อยขนาดนั้นหรอก แต่ก็อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้นะ ประมาณนี้แหละ ประมาณ 200,000 แต่ว่าทีนี้ คือเขาไม่ต้องดูแลร้าน เพราะเขาจ้างผู้จัดการ เขาไม่ต้องทำงานเอง เพราะเขาจ้างพนักงานบริการนะครับ แล้วเขาก็ทำอะไรบ้าง ก็อาจจะแบบ ดูวันหนึ่งก็ดูสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับว่า โอเค บีฟงานยังไง อะไรยังไง ดูแล คอยสอบถามข้อมูลกับผู้จัดการนะครับ ให้ผู้จัดการมารายงานนั่นนี่นู่น แล้วก็ระหว่างนั้นเขาทำอะไร เขาสามารถแบบ เขาไปอยู่เชียงใหม่ เขายังได้เงิน 200,000 เพราะอะไร เพราะว่าผู้จัดการยังทำงานอยู่ที่นั่น แล้วผู้จัดการก็รายงานผ่านออนไลน์ เขาก็อยู่ที่นั่น เขาก็โอเค ฟัง เขานั่งแบบนั่งอยู่ในจากุชชี่อ่ะ อ๋อ เป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อ โอเค วันนี้เครื่องเสียใช่ไหม โอเค โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะเบิกอันใหม่ให้นะ อ่ะ เก็ตนะ คุณสามารถแบบไปเที่ยวได้ คุณมีเวลาส่วนตัวมากขึ้น คุณทำงานแค่ไม่กี่ชั่วโมงต่อวันนะครับ ดีไม่ดีต่อสัปดาห์ด้วย อย่างเช่น The 4 Hour Work Week อย่างเงี้ย หนังสือที่ผม เคยอ่านแล้วก็แนะนำบ่อยๆ ประมาณนี้ คุณเก็ตป่ะ ทีนี้มันต่างกันตั้งแต่เรื่องของ รายได้ นะครับ เวลาที่ใช้ในการทำงานนะครับ เวลาที่คุณสามารถไปเที่ยว เวลาที่คุณใช้กับครอบครัว เวลาที่คุณใช้กับคนรัก เวลาที่คุณไปทำ สิ่งที่คุณชอบ เล่นกีตาร์ ออกกำลังกาย เล่นบาส ว่ายน้ำ ไปเที่ยวต่างจังหวัด เที่ยวต่างประเทศ คุณสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง เทียบกับการที่คุณเป็นหมอ คุณอาจจะได้หยุดแบบ 4 วัน แบบทำงานมา 5 เดือน คุณได้หยุด 4 วัน แล้วคุณก็ ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวต่างประเทศกัน 4 วัน เย้ แต่พอเที่ยวเสร็จปุ๊บ คุณต้องกลับมาเหนื่อยต่อ เก็ตปะ นี่แหละครับ มันคือความแตกต่างระหว่างการทำธุรกิจกับการเป็นอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์ หมอ วิศวกร อันนี้คือผมไม่ได้โจมตีอาชีพพวกนี้นะเว้ย คือผม อย่างที่ผมบอก คือผมซึ้งใจหมอจริงๆนะเว้ย คือผมก็ได้รับการรักษาจากหมอทั้งแบบขาหักอย่างเงี้ย ขลิบจูอย่างเงี้ย ฟันแตกเนี่ย ไปหาหมอเขา ไอ้เหี้ย ขอบคุณมากครับที่คุณแบบ มีจิตใจที่อยากรักษาคนไข้นะครับจริงๆขอบคุณมากจริงๆครับอยากให้มีหมอเยอะมากกว่านี้แล้วก็อยากให้หมอได้เงินเดือนเยอะมากกว่านี้ที่มันสมควรได้รับมากกว่านี้จริงๆแต่นั่นแหละแต่ถ้าคุณอยากรวยนะครับอยากรักษาพ่อแม่ โดยที่แบบสามารถแบบ พาพ่อแม่คุณบินไปต่างประเทศไปหา โรงพยาบาลที่ดีที่สุดหมอที่ดีที่สุดจ่ายเงินแบบล้านหนึ่งเพื่อรักษาพ่อแม่ของคุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเงี้ยแต่พอเราเจอกับคนที่ดีที่สุดอย่างเงี้ยเขาสามารถรักษาได้อย่างเงี้ยบูมเห็นเปล่า นี่คือความแตกต่างนะครับ หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วกันนะครับหวังว่าทำให้คุณคิดได้นะครับเปิดโลกเปิดหูเปิดตานะครับถ้าคุณสนใจมากจริงๆนะลองไปอ่าน The Millionaire Fastlane อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ เปิดเผยระหว่างการเป็นเนี่ยแหละครับพวกหมอกับ ธุรกิจกับ หนังสือเล่ม The 4 Hour Work Week อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกเล่มหนึ่งที่ดีมากๆลองไปหาดูแนะนำบ่อยมากๆแต่เพราะที่แนะนำบ่อยเพราะมันดีมากๆคือถ้าผมไปได้สปอนเซอร์จากเขานี่คือผมจะขอบคุณมากๆเลยไอ้เหี้ยผมจะบอกบ่อยกว่านี้อีกแต่ anyway ครับอันนี้คือ2เล่มที่แนะนำจริงๆลองไปหาอ่านดูนะครับ